คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะการตรวจคัดกรองเชิงรุกเนี่ยเกิดขึ้นในหลาย
อืมครับ
ๆ จังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานค่ะ ได้รับนโยบายรัฐมนตรีเร่งจัดทำแผนสั่งลุยตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ในเชิงรุกนะคะ ซึ่งตรวจกันที่สถานประกอบการที่มีความเสี่ยงค่ะ นายสุรชัยชัยตระกูลทองนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานได้ร่วมประชุมส่วนราชการในสังกัดจังหวัดชลบุรีค่ะประชุมกับทั้งห้าเสือแรงงานนะคะร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางการคัดเลือกสถานประกอบกิจการกลุ่มเป้าหมายในการจัดทำแผนปฏิบัติการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกในสถานประกอบการค่ะซึ่งที่ประชุมนะคะก็มีมติให้เสนอหลักเกณฑ์การคัดเลือกสถานประกอบกิจการกลุ่มเป้าหมายคาดว่าภายในสัปดาห์นี้นะคะจะเริ่มลุยตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกในสถานประกอบกิจการให้แก่ผู้ประกันตนนะคะในมาตรา สามสิบสาม เพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในจังหวัดชลบุรีค่ะแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการประชาชนทั่วไปว่าจังหวัดชลบุรีนะคะมีมาตรการที่เข้มข้นในทุกมิติค่ะ ทางด้านของจังหวัดอ่างทองนะคะก็นำเครื่องพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อโรคซึ่งได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากมาทางบริษัทสองฝั่งการเกษตรจำกัดแล้วก็บริษัทพัฒนาพันธุ์เชลแอนด์เซอร์วิสนะคะก็ได้ร่วมกับทางฝ่ายปกครองของอำเภอโพธิ์ทองนะคะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับและกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบางพลับค่ะร่วมบูรณาการในการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะคะในพื้นที่กักกันตัวของกลุ่มเสี่ยงค่ะที่แสงตุลาแมนชั่นสองหมู่ห้าตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองตลอดจนในพื้นที่หมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าและหมู่หกของตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองนะคะซึ่งก็จะมีประชาชนอาศัยอยู่ร่วมประมาณ หนึ่งพัน ครัวเรือน สองพันสามร้อย คนค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่อาศัยใกล้กับพื้นที่กักตัวรวมทั้งพื้นที่โดยทั่วไปนะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือและความพึงพอใจอย่างดีจากพี่น้องประชาชนนะคะ